ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เว้ย
อันนี้
อืม
อันนี้หญิงเล็กสุด ก็คือ
หญิงเล็กเหรอ นี่เหรอหญิงเล็ก
อ่า
น้องชื่อหญิงเล็กบอกอ่ะ
ก็ยานะครับถ่ายพยาธินะครับอีก คนละโดสครึ่ง นะครับ เพราะว่าสองวันเข้าวันที่สามแล้วก็ยังมีอยู่
อยู่นี่นะ
นะครับ ก็เลย อัดยาไปนิดนึงแต่ทีนี้จะน้อยกว่า ครั้งก่อนนะครับผมเนาะ
มา
อันนี้หญิงเล็กสุดแล้วป้านางจัดการหญิงใหญ่มาโอ้หญิงใหญ่ก็จำมั่มแล้วนะครับ ก็อัดอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ หยอดยาน้องอีกทีหนึ่ง
อ่ะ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 มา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  ไหนอาปาก อาปาก อืมเก่งเก่งเก่ง
อืม
จ้ะ
ต้องเอามาทีละตัว
ฉันจะเป็น
เย้
ฉันจะเป็น
ไม่งั้นเดี๋ยวจะหลง
ฉันจะเป็นสัตวแพทย์
ว่าตัวไหนให้กินหรือไม่ให้กิน
ฉันจะเป็นหมอยาแล้วนะ
เดี๋ยวจะลืม อืม หญิงเล็กหญิงใหญ่ไปแล้ว
เอา เอา
ช็อกโก้โอ้ยหญิงใหญ่อยากกินอีกเอาเอา
เอา
เอาเลย
น้องจะได้หาย เก่งเก่งเก่ง
อืม สามแล้วนะ อย่าลืมครับผมไม่ใช่อะไรครับ เอฟ ซี ที่ต้องแยกออกมาจากกรงทีละตัว
แล้วเนี่ยฟัดกันอยู่นี่แหละ
อืม
เนี่ย
ส่วนแม่เขาลุงเดียใส่ผสมกับข้าวไปตั้งแต่เมื่อสองวันก่อนนะครับ วันนี้ก็วันที่สามนะครับแต่ว่าเขาปล่อยเขาไปอึข้างนอกครับลุงเดียก็ไม่ได้ดูอาการนะ ว่ามันออกเยอะไหม ที่จริงอยากจะ กักบริเวณดีๆไว้ก่อนแต่
เนี่ยตัวเนี้ย
อืม
เอ็นดู
อือฮึ น่ารัก
เอ็นดู
น้องเป็นผู้หญิง สี่แล้ว เฉลี่ยให้ได้นะครึ่งขวด แล้วก็โอ้ยหญิงใหญ่วิ่งยังโอ้แข็งแรง เออเออ
อย่าทะเลาะกัน
ทีนี้ก็เหลือพวกผู้ชายนะครับ
นี่เหรอผู้ชาย
ใช่ลุงเดียจำได้หมด นี่ เจ้าหมีภูนะครับ ใส่ถุงเท้าหน้าอกขาวคางขาวคือเหมือนพ่อ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ลูกชายพ่อโดนะครับผมนะ นี่
ไปไหน
ลูกชาย
เหมือนจับปูใส่กระด้งเลย
ใช่ ตัวนั้นก็ผู้ชายหมีภูอ๋อไม่ใช่ ตัวนี้ให้ไปแล้ว
<laughs> มีหลบ
ปล่อยเขาปล่อยเขาเดินช่างเขา
มีหลบด้วย
อ่า
มีหลบด้วย มา
นี่ครับหมี
พยาธิในท้องเยอะมาก
สีน้ำตาลนะครับมีเจ้าหมี ผู้สีน้ำตาลมาอีกตัวนะครับนี่เป็นผู้ชายเหมือนกันอัดเข้าไปลูก เออ เท่าๆกันนะ
กันหมดแหละ
เออเฉลี่ยเท่ากันหมด แล้วเดี๋ยวก็รอผลงานนะครับผม นี่ลุงเดียเช็คเช้าเช็คเย็นนะครับ ปนางสัตวแพทย์จัดๆแล้วครับ โอ้ย นี่ตัวที่ขาวตัวนี้น้อง หมีน้ำแข็งหมีขั้วโลกเหนือนะครับหมีขาว น้องเป็นผู้ชายเหมือนกันพวกนี้เป็นฝรั่งทั้งนั้นนะครับดูตานะครับสีฟ้า
ดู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 
ตาสีฟ้าทั้งนั้นนะครับผมเนี่ยพวกตาน้ำข้าวครับ สองสี่หกเจ็ดแล้วนี่
เสร็จละ
อ้าว แล้วจะ
ตัวนั้นตัวนั้นน่าจะได้ไม่เยอะ
เฉลี่ยยาก เหลือเยอะไหมอะ
เนี่ยได้แค่
ตัวตัวไหนได้ไม่เยอะ
ตัวแรกๆไงเรากลัวหมด
อ๋อ อัดไปอีกนิดนึง
เรากลัวหมด
อัดจะครึ่งแล้วก็มาอัดหญิงเล็กสักครึ่งเออ นี่หญิงเล็กปุงป่องจำมั่มอยู่นี่อันนั้นหญิงใหญ่ อ่า
ปากลูก
โอเค อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปูนะครับกลับแล้ว ปูจะเอาสักโดสกันไหม ยาถ่ายพยาธิ
เอาไทยประหยัดบ่ ประหยัดเอก
พออ่า ตัวผู้อันนั้นตัวผู้ โอเค หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
โอเค แต่ดูเด็กๆร่าเริงกันโอ้โหเยอะมากๆครับ เอฟ ซี ลุงเดียไม่ไม่อยากจะถ่ายให้ดูนะครับถ้าถ่ายให้ดูนี่ เอฟ ซี โอ้โห นี่มันยังมีตกค้างนะครับก็เลยต้องอัด
น่าสงสารแล้วเขาก็มีแรงเดินเล่นเลย
อืมดูจากทีแรกเขากินแล้วก็นอนนะเหมือนกับ
พอถ่ายพยาธิ เออมันคนป่วย
ไอเราก็เข้าใจว่าอิ่มแล้วนอนที่ไหนได้มันไม่ใช่
เขาป่วย
แต่จริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าเด็กๆเนี่ยมันต้องถ่ายครับผม ต่อให้แม่เขาเราถ่ายไว้ให้แล้วก็เหมือนกันก็ต้องถ่ายอยู่ดีกันเด็ก นี่คือที่คุณหมอบอกนะครับ ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบางคนว่าเออน้องยังถ่ายพยาธิไม่ได้นะคือก่อนที่จะให้กินยานะครับลุงเดียไปหาหมอนะครับถามป้านางได้นะครับผมเนาะ
อืม
คลินิกที่ว่าพวกแม่แม่ ลุงลุงเขาไปนั่นแหละครับผม ตามใบสั่งของหมอนะครับตามแพทย์สั่งนะครับลุงเดียไม่ได้ทำโดยพลการนะครับผมเนาะ
ทำอะไรกันทำอะไรกัน ไม่ใช่นมเป็นดูดจู ถ่ายรูปคู่กัน เอาไปไหนละ
ถ่ายรูปคู่กันได้ไงทั้งเจ็ดเหรอยังกับจับปูใส่กระด้ง แน่แน่แน่ น้องไปไหนอ่ะฮะ ยิ่งใหญ่ไปไหนอ่ะนุ่น ฮะ จะถ่ายรูปคู่กันเหรอ ยังกับปูใส่กระด้งอยู่ โอ้ยวิ่ง
ถ่ายรูป
เอาเร็ว
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายหน้าปก
เอาถ่ายรูปอ๋อนี่มีภูนั่งถ่ายมองมอง
ถ่ายหน้าปกลูก
เอาเร็วหนึ่ง
เอาถ่ายหน้าปก
โอ้โห
ถ่ายหน้าปก
มันจะจับแน่มันจะจับถ่ายได้เหรอ
ถ่ายหน้าปก
อ่า มีผู้อย่าซนไปเร็วไป ถ่ายรูปหมู่ก่อนเร็ว เออไปเข้าไป กรึบ
ถ่ายรูปหมู
กรึบ กรึบ
ถ่ายรูปหมูลูก
คงไม่ได้ยิ้มหรอกครับ เอฟ ซี
ถ่ายรูปหมู
อืม
ถ่ายรูปหมู
อืม
อ่ะ หันหน้าไปทางเดียวกันเด็กๆ
อ้าวหนึ่งสองโอ้โห ไม่ทันพ้นหนึ่งอ้าวหนึ่งสองสามหันหน้ามานี่เร็วหนึ่ง สองสามปึ๊บ ไปแล้วหนึ่ง เอาหนึ่งสองสามปึ๊บได้แค่นี้แล้วกับ เอฟ ซี เอาแยกย้ายเอาแยกย้ายทีนี้เออแยกย้าย ถ่ายรูปแล้วเออไป เออ
ไง <laughs> ตัวหนึ่งแทะอีกตัวหนึ่งก็มาแทะ จะเป็นเราค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางในเด้อเฮ้อค่ะ เอฟ ซี กำลังใจทีมหลังบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยว จบคลิปนี้เดี๋ยว จะไป เอ่อ คลินิกแล้ว หายาให้บุญรอดก่อน เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ดูเด็กๆ จับปูใส่กระด้ง เดี๋ยวรับยา เดี๋ยวสักพักก็ ปูดปาด ปูดปาด ให้เขาสุขภาพแข็งแรงค่ะ บ่รู้เลยว่าเจ้าของเป็นหยังบ่รู้เรื่องเลย
แต่เขากระปี้กระเป๋าขึ้นติดกับตีได้
อืม
ดีดี้ไปไหนนู่นนู่นดูแม่นะไม่ห่วงลูกเลยนะ อะ ไม่สนนะ
จะดีมาไหมนี่นี่
นู่นหันมองเราแล้วก็ไปแล้ว
เบิ่ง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 ดูเบิ่งดู
ดู
เบิ่งดูมาจอบซองเบิ่งลูก
อืม
ดีดี ดีดีมาเด้อ
ดีไปด้านหลังนะ ไก่นี่พ่อเนี่ยเอามองพ่อ
ดี ดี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 มาให้โดทำไมดีดี <laughs> มาให้ ดีดีให้ประจำเลยโดโดมาจอบเบิ่งลูก
อืม
ดีดีเฮ้ยข้างแต่ยังสีเลยล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ติดตามป้านางได้ทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ช่องทางหนึ่ง ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงค่ะ เข้าไปติดตามให้ได้ด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำ เบิ่งคลิปย้อนหลังให้นำด้วยค่ะเด้อ ซี พบกันใหม่คลิปหน้า เอ็นดูเลย <laughs> เอ็นดูเลย
มาเริ่ม เริ่มเล่นแล้วตามบท
เอ็นดูเลย
เดี๋ยวลูกฝรั่งทั้งนั้นเลยตาน้ำข้าวทั้งนั้น
ตาน้ำข้าวทั้งนั้นเลย จับปูใส่กระด้ง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ